ลอง ที่จริงนับตั้งแต่แบบนี้เหรอ
เอาใหม่ ก็หกแล้วนี่
แบบนี้เหรอ
ใช่ไหมโบม
มันเบาลงไหมอ่ะ
ไอ้แม่คนละครึ่งอ่ะ
หกครับ
เขาไม่รู้ว่ามันเบาลงไหมอ่ะ
มันไม่ได้เบาลงแต่ว่ามันไม่ได้ลงแค่นั้นเอง
แบ่งไหมแบ่งไหมแบ่งไหม
ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นแรกเจอ ที่จริงนับตั้งแต่ตอนแรกครูเขาร้องเป็นลมที่จริงนับตั้งแต่
เอาหลอดหาย
ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นแรกเจอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย
ก็คืออะไรตกใจมาก หลอดหาย
อะไร ก็ย
หมอแน่เสียง
เงียบเลย
ังรักได้อีก
คือผิดที่น้องไงมันเนี่ย
ไม่รู้
ตะกี้ลื่นเริงมาเลย
ขาตากา
พี่ภูมิไปโดนในท่าไหนอ่ะ
เจอดังจึก อีน่า
ไม่รู้จริงเหรอ
ไม่รู้แก
เนี่ย ก็เป็นได้อย่างไรอุ้ย
นั่งที่มุกนั่งเนี่ย
ได้อย่างไร
เราทุบไปแล้ว
อย่างไร
เป็นคนที่ทำการบ้านได้
โหพี่หนูต้องทำอ่ะหนูต้องทำให้ได้
เพื่อ
ตังเพื่อแม่
เรามีฝันเดียวกันมุกโอ้โหมือเปื้อนเลยคัส
ผมเชื่อนะ
ผมก็เชื่อ
ผมก็พี่เชื่อปะ
พบกันวันนั้น
เอาอีกแล้วไอ้แม็ก
พี่มีอะไรจะบอกหนูป่ะ
มันเอาอีกแล้วไอ้แม็ก
พี่มีอะไรจะบอกหนูป่ะ
เอาแล้ว
ผมไม่เกี่ยวจริงๆมันนี่แหละ
ผมเชื่อ ผมเชื่อคุณที่คุณบอกผมตะกี้เนี่ยคุณบอกผมทุกอย่างผมเชื่อคุณ
นั่นไง
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ผมก็เชื่อ
ตัง
เชื่อ
คุณเชื่อป่ะมุกคุณหน้าแดงนะตอนนี้คุณกำลังยิ้ม
ผมพูดอะไร
คุณเกาหัวคุณหน้าแดง ผมรู้คุณหน้าแดง คุณเขินใช่ไหม
อ่านอะไรวะ
มันเขิน
คุณเขินพี่เมย์ใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่เลยอันนี้แบบดูแบบ
มันมั่ว มันมั่วใหญ่เลย
หัวเราะปฏิเสธมาก
คุณกินไม่ได้ไม่ใช่มุกโห
เขาห้ามกินไหมอ่ะ
กินได้
ผมว่าช่วงนี้เราเริ่มชู้สาวกันมากเกินไปแล้วว่าเราก็หยุดเถอะ จริงๆนะ
อยู่เฉยๆดีแล้วไม่ต้องไปอะไรเยอะแยะมากมาย
บอกหนูหน่อยได้ไหม
อยู่เฉยๆดีสุดมุกเชื่อเรา
เขาก็อยู่เฉยๆ
จริง
ไม่
ว่าแก
มุกก็อยู่เฉยๆพวกเรานั่นแหละไม่อยู่เฉย
ไม่ที่ทำอย่างนี้เพื่อป้องกันไว้จริงๆไม่มีหรอก
ดีแล้ว
ใครมา
คือเขา
โอ้ยวันนั้นขึ้นนะจำได้ไหมวันนั้นขึ้นไหมที่เนี่ย
มีอะไรเรียกเราได้
ที่ก่อนแสดงคอนเสิร์ต
ขึ้นเลยจริง
ที่เรา นั่งโมโหสองคน
ใจกันอยู่ใกล้เราฟาดทิ้งนะให้น้องไม่เอาเดี๋ยวโดนออก
อะไรวะอะไรวะ ตอนนั้นมุกไม่อยู่
อ๋อที่บอกไม่น่าใช่ไหม
เรื่องบางเรื่องมุกยังไม่รู้เว้ยเราบอกแล้ว
นั่นไงเขาอะไม่รู้สักเรื่องอะ
มุกเหมือนทำเหมือนมุกรู้แต่มุกที่จริงมุกไม่รู้ที่เหมือนที่เราพูดอ่ะ
บางเรื่องที่มุกรู้มุกก็ทำเป็นไม่รู้
เหมือนที่ปอนหล่อแต่จริงๆแล้วไม่หล่อ
ใช่ ออกจมูก
ออกจมูก
ไม่มันแก้วมันเด้งขึ้นมาจมูก
พูดอย่างนี้พี่ต้องการสื่ออะไรเมย์ ไม่อยากดัดฟันเลยใช่ปะอยากถอนฟันเลยฮะ
อยากเข้าไปเลยน้องแป๊บเดียว
ใช่เหรอ นี่แบบวันมา
อะไรครับยายไปนอนนะครับยายนอนดึกกันนะครับยายร้องเพลงนี่ยายแก่
พบกันวันนั้น ใจ ก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี
บ๊ายบายเอม
ฝันดีจุบุจุบุ
พี่ภูมิมันแรงมากวะ
้
มันดังคึดเลยฮะ
มันแรง หมายถึงมันแรงมากวะ พี่ไม่โอเคใช่ไหม
อะไรนะ
พี่ไม่โอเคมากๆใช่ไหม
ก็ไม่ได้ถึงกับมากแต่คือว่าไม่รู้ว่า
ไม่เหมาะ
ทำเพื่ออะไร
มีอะไรบอกน้องพี่จริงมีอะไรบอกน้อง
เข้าใจปะ ก็บอกทุกอย่างอะ
พี่ยังไม่บอกเรื่องนี้เลย
เออ
เรื่องไหน
บอกหนูหน่อย
เนี่ย เรื่องนี้
พี่คุยเรื่องอะไรกันเนี่ย
เรื่องแผลพี่ไงมันแรงมากเลยเหรอ
ไม่เอาไม่ตลกเอาดี
เออเอาจริงจังจริงจังจริงจังเลย
อันนี้คุยเรื่องอะไรเนี่ย
ผมไม่รู้
ไม่รู้ก็พี่คุยกับพี่แม็กซ์จะไปรู้ได้ไง
ก็แม่ก็คุยเรื่องเดิมไม่เหรอ
อยากรู้ป่ะ
เอาอีกแล้ว
เอามึงเป็นควาย
อ๋อรู้แล้ว เข้าใจแล้วที่พี่
จะรู้ความรู้สึก ความอยากรู้มันเป็นยังไง
เฮ้ยเขาไปเอาน้ำแป๊บนึง
ไม่ก็ใบให้มันดีๆหน่อยไม่ใช่ใบมั่วซั่วอย่างเงี้ย
ชอบจังเลยนะ
เรื่องเดิมใช่ไหมเรื่องเดิมใช่ไหม
มันก็เรื่องนี้แหละ
เรื่องเดิมแล้วยังไง
เออก็เรื่องเดิมไงแล้วนี่จะมาถามให้งงทำไม
อยากรู้จะไม่พูดไม่ได้
อะไรแรงมันไม่เข้าใจ
ไม่ใช่คือมันมีเหตุการณ์ตรงนั้นอีกใช่ไหมที่ว่าปอนไม่ว่าโอเคไม่โอเค
และไม่ที่บอกว่าโกรธกันมากนี่คือตอนไหน
เหตุการณ์อะไรวะ
โกรธมาก
อ๋อตอนนั้นมันก่อนคอนเสิร์ต
นี่พี่ไม่รู้เรื่อง
ไม่อะไรนะ
ทำไมเขาทำอะไร
ไม่มันจะเอามารวมกันได้มันรวมกันได้
ทำไมของรู้สึกเป็นโฮปแบบเนี้ย
ไม่ ไปนอนไปมุกไปผู้คนใหญ่เขาจะคุยกัน
แป๊บนึง
โอ้ยกีตาร์
คนใหญ่
นะฮะ
คนใหญ่คืออะไรเดี๋ยวก่อน
รอเล่น ผู้ใหญ่ ไม่ก็เรื่องนั้นไงที่วันเสาร์อ่ะก่อนขึ้นคอนเสิร์ต
ตอนไหนเหรอ รู้ว่าเรา
พี่เมย์พูดดิ
คือนะ
จริงจังไม่เล่นนะ
ก็ก่อนที่เวรจะอะไรใช่ไหมแล้วร้องไห้เราก็งงว่ามันร้องไห้เพราะอะไร
ใช่ว่าร้องไห้เรื่องเดียวกันหรือเปล่า
แล้วนึกว่าคนละแล้วก็หามุกเอามุกคนละเรื่องหรอกมุกไม่รู้เรื่อง
ถ้ามุกรู้เปล่า รู้เปล่า
รู้
อ้าว
ไม่ตอนแรก
เดี๋ยวขวดตีหัวเลย
หนูไม่รู้
ตอนแรกมุกไม่รู้มุกมารู้ตอนหลัง
พูดดังๆเลยเขาไม่ได้ยินหรอกทางบ้านได้ยินหมดแล้วตอนนี้
สิ่งที่มุกเล่าให้ฟังใช่ไหม
ไม่ใช่ตอนแรกหนูไม่รู้แล้วพี่เขาบอกหนู พี่เขาบอกหนู
พี่เนี่ยพี่อะไร พี่ช้อนนะ
บอกตรงนู้นเหรอ
พี่เขาบอกหนู
พี่อะไรอ่ะ พี่นี้หรือว่าช้อน
เออก็นั่นแหละเออ
พี่ช้อนเหรอ
อ่าฮะพี่ช้อนบอก ใช่ตอนหลังจานตรงนั้นใช่ไหม แล้วจำได้
อ้าวแล้วบอกไม่ได้บอก
นะเราเห็นอยู่ เราเห็น
เป็นไร
ลืมผ้าเช็ดตัวเปล่า
ปวดท้องหรือเปล่า
ไม่พี่เขาบอกหนูว่า นั่นแหละ ก็นั่นแหละร้องไห้ แต่ว่าพี่เขาบอกว่าพี่เขาอินกับเพลง พี่ อินพวกเขาอิน ไม่น่าจะกินไม่ดีเลย ปอนอ่ะ
มุกดมๆเข้าไปเถอะนะ
เดี๋ยวฉันช่วยกันดู
เพื่อนกันรักกันก็ดมเข้าไป
คนมันก็หาย
ช่วยกันดูหน่อย
ไม่ ยังเล่าไม่ถึงไหนเลยฟังไม่รู้เรื่องเลย
บางทีมันก็ต้องเจออะไรบ้างอย่างนี้แหละ
ต่อ
ก็นั่นแหละเขาก็เพิ่งมาบอกหนูตอนลงเวทีไม่เขาไม่ได้บอกหนูอะแต่
มาบอกบนเวที
เขาไม่ได้บอกหนูแต่หนูก็ไม่รู้หนูไม่รู้
พี่ช้อนบอก
ใครคือพี่ชอน อ๋อ
For your own ครับ
ใช่เขามาถามหนู เข้ามาอ่าน
ว่า
ถามว่า
ว่า
คะ ว่านั่นน่ะเป็นอะไรอะไรเงี้ย
อะไรคือนั่นเป็นไรใครคือนั่น
พี่
ไม่เป็นไร
นั่น เป็นอะไรอะไรเงี้ย เขาบอกว่าพี่เขาบอกอินกับเพลง
เออเราก็ถามเขาก็บอกว่าอินกับเพลงแล้วก็ร้องไห้โอ้ย
หนูก็เลยบอกว่า พี่โกหกคนอื่นได้แต่พี่โกหกตัวเองไม่ได้นะ
มันก็แรงเหมือนกันนะคำนี้แต่ไม่แต่ก็เป็นความจริงไงจริง
อ้าว ก็หนูรู้ว่าพี่เขามีอะไร
ก็หนูรู้ก็หนูรู้
ไม่ หนูรู้ว่าพี่เขามีอะไรแต่พี่เขาไม่บอกหนูซึ่งหนูก็ไม่รู้ว่าทำไมพี่เขาไม่คุยกับหนูเข้าใจไหมเออนั่นแหละ
นี่อ่ะ
หนูไม่รู้ไงคือหนูไม่รู้อะไรเลย
ทีนี้ทำไมแสบท้องอะเนี่ย
แล้วหนูก็พูดไปแค่แบบว่าพี่โกหกหนูได้อะไรเงี้ยแต่ว่าแบบพี่โกหกตัวเองไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยแล้วพอขึ้นไปบนเวทีก็ร้องแล้วพี่เขาบอกว่าแล้วพอร้องพี่เขาก็เครียดอยู่แล้วเขาก็ พูดอะไรเนี่ย
ไม่หรอกก็คือถ้ามันเป็นประเด็นช่วงนั้นคือมีครั้งหนึ่งที่วุ้นใช้
งง
หน้าจอเป็นของนี่
ใช่
เอาเบสมาที่ทำบ้างเปลี่ยน
อ๋อเรื่องนั้นแหละ
อ๋อโอ้ยขี้ออกแล้วใช่ไหมล่ะ
หรือ
ขี้ออก ขี้ออก
เฮ้ยไม่หนูไม่รู้หนูไม่ได้อะไรหนูไม่ได้อะไรเพราะหนูมาทำเล่นๆคือแบบเอามาเล่นแล้วหนูนั่งเขียนลงไงพี่เขาก็มา
ไม่ อันนั้นรู้อันนั้นไม่ใช่หมายถึงว่าที่ของเมย์เนี่ยของเมย์
แล้วหนูก็ไม่รู้พี่เขาไปเอาขึ้น
ไม่
คนละประเด็น
เดี๋ยวแล้วทุกวันเนี้ยที่เขาใช้อยู่กับใครเป็นคนเขียน
แล้วหนู
มุก
ซึ่งก่อนหน้านี้เขาใช้ของพี่
เว
อะไร
ไม่เขาถามพี่เมย์แล้วพี่แป๊บนึงเขาก็มางอนอะไรอีกไม่รู้แล้วพี่เขาก็มาเปลี่ยนเป็นรูปกับหนู
ไม่ ตอนแรก ของมุกก่อนแต่ว่ามุกบอกแล้วว่าพี่เขาให้ทำให้
ไม่ใช่หนูว่าหนูทำทิ้งไว้หนูไม่ได้ตั้งนะเฮ้ยหนูไม่ได้ตั้งนะหนูว่าหนูไม่ได้ตั้งนะ
ตอนแรกอันแรก ไม่ตั้งหรอก
เป็นไงนะเป็นไร
เชื่อมุกไหม
ก่ออีกแล้ว
ไม่เชื่อ
ใครเป็นอะไร
พูดได้เหอะนิดเดียวนี่ก็ไม่เป็นไรหรอก
จริงเลย
จิ้งเหลน
จริงดิ
จิ้งหรีด
ไม่ไอเนี้ยเชื่ออยู่ว่าไม่ได้ทำไม่ได้ตั้งขึ้นอยู่แล้วแต่ว่าคือ
แล้วมารู้อีกทีหนึ่ง
ตอนกดลงไป
เปล่าแต่ ละ
แล้วหนูแค่มา
แต่ของเมย์มันคนละประเด็นแล้วใช่ไหมของเมย์เป็นไฟ
บอกหนูหน่อยเหอะจริง มันงึงงัก
ทำไมอ่ะ
นี่คือฆ่ามาแล้วเหรอ
เฮ้ยไม่เอาอยากทำ แล้วปล่อยให้ไหม
แต่ละเมย์ของเมย์ไม่เหมาะตรงไหน
โอ้ยพี่น้ำโดนอะไรเนี่ย
หืม
ของเมย์เขาพูดไม่เหมาะตรง
ไม่เอาไม่เอา
ไม่โอเคใช่ไหมไม่โอเคสำหรับลูกผู้ชาย
เติมเต็ม
ทำไมดิ
สิ่งดีๆอะไรหรอ
ปล่อยแบบนี้โอเคแล้ว เพราะฉะนั้นเขาพูดข้อเสียมาไง แล้วก็อ๋อโอเคเก็ตแล้ว
พี่พูดหน่อย
เขาปรับอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อสรุปคือพี่ โกรธเพราะว่า แม่ตั้งหน้า
Yes, yes, I'm sure.
อ๋
I'm sure
แต่ว่าก็เห็นตั้งนานแล้วนี่
อ
ไม่
ไม่
คือเอางี้ดีกว่า
อ๋อไม่รู้
มันมีมากกว่า
เขามาถามแม็กว่า ทำยังไงแม็กก็ยังทำไม่อยู่แม็กก็ยังทำไม่อยู่แต่ไม่คิดว่าทำเพื่อว่าจะเปลี่ยนเองอะไรเงี้ยเขาแบบ
แต่พี่เขามาถามหนูนะว่าทำยัง
ทำยังไงคืออะไร
ทำว่าทำยังไงมาถึงไอ้ทำเขียนมันเป็นอย่างเงี้ยทำเนี่ย
ไง
ว่าตอนแรกมันไม่มีอะไร
ใครเป็นคนถาม
อ๋อ เนี่ย น้องนั่นของน้องนะ
อืมอืม
พอ
เริ่มแรกใครเขียนให้ใครก่อน
มุกทำเขียนปุ๊บแต่ว่าไม่ได้เอาตั้ง
หนูว่าทำคือตอนแรกหนูทำของหนูเล่น
แต่ไม่ตั้ง
เล่นเล่นอะไรเงี้ยแล้วทีพี่เขาก็เลยมาก็เลยทำให้ทำปุ๊บเขาเลยว่าไม่สวยเลยแล้วเขาก็ไม่ได้สนใจว่าอะไรยังไง
ไม่พี่เรื่องมันลึกกว่านั้น
แล้วมันเขาก็ไม่รู้ว่ามันไปขึ้นหน้าจอยังไง
แล้วก็มาตั้ง มาตั้งปุ๊บพอมาตั้งน้องเห็นก็ไม่โอเคเหมือนแบบมาถามว่าทำยังไงก็จะทำบ้างแล้วก็ทำปกทับอ่ะทำแล้วก็ตั้งเอง
เป็นไงบ้างขา หายยัง
ใช่
ทำแล้วก็ตั้งแทนเลยอ่ะ
คือตอนแรกคือมุกทำให้
เป็นไขมัน
กากนี่มันเป็นยังไง
แต่ทำไม่เฉยไม่ได้ตั้ง
ไม่ได้ตั้งทำอยู่เฉยๆแล้วเขาบอกว่า
เขาไปตั้งแล้วคราวนั้นฝ่ายนั้นไปตั้งเป็นหน้าจอ
ไม่สวยไม่พี่ขอทำให้หน่อยอะไรเงี้ยเห็นเขาทำให้ตัวเองไงแบบมุกกี้
เป็นเม็ดเม็ดแล้วก็เป็นปื้น
อืม
สู้ๆอะไร เพื่อนกากนี่เกิดจาก แล้วทีเขาก็เลยเอาไปทำแล้วหนูก็ไม่
อ๋อนี่พี่ไม่รู้
เออ
เหงื่อ
เออ
นั่นแหละ
เหงื่อ
ตอนแรกหนูทำของหนูเองเขาก็เอ้ยทำให้พี่บ้างอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไปทำแล้วหนู
ตอนแรกมันจะแดงๆคันๆด้วย ครับ
ใช่
นั่นแหละนั่นแหละเหงื่อ